ได้แล้ว
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะกลัวดังไม่มีอ๋อได้ครับได้ครับถ่ายได้ครับ
อันนี้ยินสาตันตองดาวจานเปียงปิน ดวง
สวัสดีวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศฝนตกในภาคอีสานเข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษาสำหรับวงการหมอลำกับปิดฤดูกาลกันไป เป็นโอกาสของศิลปินที่สิตัดสินใจ ว่าสิอยู่กับวงเก่าหรือไปอยู่กับวงใหม่ ในช่วงปิดฤดูกาลถ้าบ่ติดสัญญากับวงมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการลงจากเสียงอีสานของนุ๊กเกอร์กฤษกร พระเอกดาวรุ่ง คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาอยู่กับเสียงอีสานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา การลงจากหมอลำเสียงอีสานของนุ๊กเกอร์กฤษกร ที่ตอนนี้ไป on tour อยู่กับศรีวิชัยโชว์ที่อยู่ทางภาคใต้เกอร์ก็ยังบ่ประกาศไปอยู่กับวงใดเหตุผลที่นุ๊กเกอร์ลงจากเสียงอีสาน นุ๊กเกอร์ก็บอกว่าการเข้ามาอยู่เสียงอีสานมีเฮียหน่อยกับแม่นกที่ถือว่าเป็นพ่อกับแม่ถ้าแบ่งหัวใจหนึ่งดวง ข้างหนึ่งเป็นของแม่นกอีกข้างหนึ่งเป็นของเฮียหน่อยเมื่อพ่อกับแม่แยกทางกันหัวใจก็ต้องแตกสลาย ได้มีโอกาสไปเริ่มต้นใหม่กับวงอื่น การเข้ามาของนุ๊กเกอร์ในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นพระเอกดาวรุ่งคนรุ่นใหม่ที่เรียก เอฟ ซี เรียกแฟนๆเข้ามาติดตามเบิ่งเสียงอีสาน น้ำเสียงดี การแสดงบนเวทีดึงดูดพ่อยกแม่ยกกันได้ตลอด สุดท้ายแล้วก็ถึงเวลาที่นุ๊กเกอร์สิตัดสินใจไปอยู่กับวงอื่น หรืออาจจะไปอยู่กับศรีวิชัยโชว์ฉีกแนวจากการเป็นศิลปินหมอลำไปทำเพลง ก็เป็นไปได้คือกันแต่ก็ต้องรอการตัดสินใจของ นุ๊กเกอร์อีกเทื่อหนึ่งเป็นการเสีย ศิลปินดาวรุ่งอีกคนของหมอลำเสียงอีสาน แต่ก็บ่ถือว่าขาดทุนเลยทีเดียวมีนางเอกอีกคนเข้ามาเสริมทีมนู๋บลสุวิมล นางเอกเสียงดีเงาเสียงของแม่นกน้อยอุไรพรถ้าหลับตาฟังดีๆเสียงนู๋บลสุวิมลถ้าร้องเพลงของแม่นกน้อยอุไรพร น้ำเสียงเป๊ะบ่ผิดเพี้ยน ทางบทบาทลีลาการเข้ามาอยู่กับเสียงอีสานถือว่าถูกที่ถูกเวลาแม้ที่เสียนุกเกอร์ ออกไปแต่ได้นางเอกคนรุ่นใหม่เข้ามา แรกๆการประกาศลงจากเพชรลำเพลินของนู๋บลสุวิมลก็ยังบ่ทันได้ประกาศขึ้นกับวงใดแต่ล่าสุดนู๋บลได้เข้าไปอยู่บ้านเลขที่ห้าห้าห้า เป็นที่เรียบร้อย การเสียพระเอกคนหนึ่งไปแต่ได้นางเอกคนรุ่นใหม่เข้ามา ถ้าบวกลบคูณหารเสียงอิสานก็ถือว่าบ่ขาดทุนสำหรับฤดูกาลนี้ ถ้าใครติดตามเสียงอิสานฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่ากระแสดี มีคิวงานยาวเหยียด จนจบฤดูกาล ฤดูกาลนี้เป็นการบริหารงานของแม่นก และน้องแป้งบอสใหญ่แห่งหมอลำเสียงอิสานก็ต้องติดตามผลงานกันต่อไป ว่าสิดังเปรี้ยงป้างหรือกระแสดีส่ำใดสำหรับฤดูกาลนี้ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ใกล้แล้ว
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะกลัวดังเขาไม่มีอ๋อได้ครับได้ครับถ่ายได้ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนนะครับ ผม พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ครับ มื้อแรกนะครับ ที่ได้มา on tour อยู่ภาคใต้นะครับ มื้อแรกที่มา on tour อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พี่น้องอยู่บิ๊กซีสุราษฎร์ธานีครับ พี่น้องครับ ว่าอะไรสดให้พี่น้องเบิงอีกจักหน่อยก็จะขึ้นเวทีเลยครับ พี่น้อง ตื่นเต้นครับ เพราะว่า เทื่อแรกที่ มาเรียน อยู่ภาคใต้แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ เคยเดินทางมาที่พื้นที่ภาคใต้ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมาเลยพี่น้องแม้แต่มาเที่ยวก็ยังไม่เคยมาเลย
อันนี้ยินสลาตันตองกาวตาลเปียงปิน ดวงมาลางาปีนบาดล้มตองเอ็นควาย บุผางามแกงย่วยเอ็นอวยตามสายลมแม่นบ่ดมกะคงหอมกินมันกะใจฟุ้ง อันมีการเข้ายุงท้องไข่นางได้เอาอัง นอนเหลือนางรถคิดพ่อใจเก่อเมื่อลอย ละคิดไปมาคอยคอยหัวใจต่อยต่ำสวง ปานมีดขวางลงคอเสียบหัวลงพื้น ละวันเว้นขึ้นแสนเศร้าแต่เข้าใต้หนีจากผัวคอยกัน สวัสดโอป้าคอยให้อยู่เดียว ลาจังเว้นเว้นแลนเกี่ยวหลายเถื่อหลายหนว่าตะวันสงสารหากแม่นผมลิขิตไว้ ละขั้นสิทำใจได้หากสุดฝืนบืนนวง ย้ำทุกใจคือจังแบกโลกกว้างเอาไว้แม่นบ่วาง ลังเถื่อคือจังกลางมาขวางเสียบอยู่ในคอ ละตั้งแต่รอคอยเข้าหากแม่หลายปีแล้ว ละจนว่าสังขารคอยชะลาลงเลยลวง ความเคยหวังทั้งปวงเขาปุ่นการไว้ ฟ้าตีนอายบ่ลายเลืองเอ่ย พี่น้องเอ๋ย